ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ถ้ามันจะดูก็น่าจะเด่นก็คงจะเป็นสองกลุ่มนะครับอันที่หนึ่งก็คือกลุ่มพลังงานอันที่สองก็คือในกลุ่มเปิดเมืองนะครับกลุ่มเปิดเมืองเนี่ยมันเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นว่าเราคงจะเปิดช้ากว่าเดิมนิดหน่อยนะครับจากเดิมเนี่ยเปิดหนึ่งตุลาก็เลื่อนไปเปิดสิบห้าตุลาคมนะครับ
ใช่ครับ อืม
โดยให้สี่จังหวัดเปิดไปก่อนนะแต่เพราะว่ากรุงเทพอาจจะมีความหนาแน่นแล้วก็เขาอาจจะไม่อยากเสี่ยงว่าเอ๊ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยอีกนิดหน่อยฉีดแล้วมันจะถึงเจ็ดสิบแล้วเนี่ยให้มันถึงก่อนดีไหมนะครับก็เลยทำให้มีการดึงตรงนี้ไปอีกประมาณสักสองสัปดาห์เพื่อที่ว่าเราจะฉีดวัคซีนซึ่งวันนี้เราฉีดเข็มหนึ่งเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วแต่เข็มสองเนี่ยเราฉีดได้ประมาณสักสามสิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเร่งอีกหน่อยมีโอกาสจะได้เจ็ดสิบทันภายในช่วงต้นเดือนตุลาคมซึ่งมันก็จะเปิดเมืองได้สบายใจกว่านะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าการเลื่อนไปแค่สองสัปดาห์ตัวนี้คงไม่ได้มีผลกับ sentiment ในการเก็งกำไรในกลุ่มประเด็นเปิดเมืองครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเปิดเมืองก็ยังเป็นประเด็นที่โซลิดอยู่นะครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจเมื่อวานถ้าเราไปดูการเคลื่อนไหวก็เห็นว่าหุ้นอเมริกาที่ฟื้นขึ้นมาค่อนข้างจะดีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมี
อืม
composition ของพลังงานช่วยอยู่พอสมควรเลยนะครับ
อ่า
เมื่อวานดาวโจนส์เนี่ยพลังงานช่วยไปสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใน เอส แอนด์ พี เนี่ยดาวโจนส์ใน เอส แอนด์ พี เนี่ยหุ้นพลังงานบวก สามเปอร์เซ็นต์ กับ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถามว่ามันเป็นเพราะอะไรก็หนึ่งก็คือตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆอย่างเนี่ยมันลดความกังวลในเรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อนะครับก็คือเศรษฐกิจดีเพียงแต่เงินเฟ้อไม่ได้มามากนะเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนก็หนุนเรื่องของตัวราคาพลังงานนะครับอันที่สองเมื่อวานการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของทางด้านเฟดสาขานิวยอร์กก็จะพูดถึง
ครับ
ตัวเลขของภาคการผลิตที่ออกมาในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีนะครับในเดือนกันยายนซึ่งดีขึ้น พอสมควรจากเดือนสิงหาคมนะประเด็นสุดท้ายก็เป็นเรื่องของตัวสต็อกน้ำมันดิบซึ่งลดลงไปพอสมควรเลยนะดังนั้นหลายๆ factor รวมกันเนี่ยมันก็เลยเป็นหนุนในเรื่องตัวราคาพลังงานขณะเดียวกันต้องบอกว่าไม่ใช่แค่น้ำมันดิบนะครับคือถ้าเราดูราคาน้ำมันดิบเนี่ย ขึ้นเมื่อวานประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะครับแต่ว่าถ้าไปดูแก๊สธรรมชาติเนี่ยแก๊สธรรมชาติเมื่อวานขึ้นประมาณเจ็ดนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยถ่านหินเมื่อวานขึ้นประมาณห้านะครับซึ่งเราก็เห็นเลยว่าแก๊สธรรมชาติกับถ่านหินในช่วงหลังๆเนี่ยขึ้นเด่นเหลือเกินนะครับอย่างอย่างแก๊สธรรมชาติเนี่ยเอ่อเทียบกันแล้วนะครับในอดีตเนี่ย ประมาณสักเกือบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณแถวเฉลี่ยก็คือตีว่าสามเหรียญนะครับ
ครับ
เอ่อต่ำๆก็สองเหรียญแพงๆก็เกือบเกือบห้าแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ประมาณห้าเหรียญกว่านะครับ
อืม
ห้าจุดห้า เหรียญเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยมันทำไฮในรอบสิบปีของของตัวราคาถ่านหินนะครับไอ้ท้องโทษทีแก๊สธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเผอิญว่าไอ้ตัวที่มันมีทั้งแก๊สธรรมชาติและถ่านหินเนี่ยดันเป็นตัวเดียวกันก็คือบ้านปูนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นักทุนอาจจะไม่ต้องสงสัยถ้าถ้าไปอ่าน paper แต่ละโบรกแล้วเอ๊ะทำไมทุกคนมันเลือกบ้านปูกันหมดเลยนะผมก็ยังไม่เห็นของที่อื่นๆนะครับแต่ผมคิดว่าก็มีความเป็นไปได้สูงที่เช้าวันนี้เราจะเห็นบ้านปูเนี่ยเป็นหุ้น มหาชนนะที่เกือบทุกโบรกเนี่ยแนะนำนะครับ
อาทิตย์อาทิตย์นี้ผมดูหลายโบกนะคุณกิจพณประมาณสักสิบโบกเนี่ยบ้านปูทุกโบก ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วนะบ้านปูทุกโบกวันนี้ยิ่งเยอะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็จริงๆก็จะเห็นว่านอกจากคือหนึ่งคือผลประกอบการไตรมาสสามเนี่ยมันน่าจะค่อนข้างได้ในเรื่องถ่านหินและก๊าซธรรมชาติค่อนข้างจะเต็มนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเอาปลอดภัยไม่ต้องเล่นถึงงบไตรมาสสามก็ได้ครับเล่นถึงประมาณสักต้นตุลาคมก็ได้เพราะอย่าลืมว่าต้นตุลาคมเนี่ย warrant สองตัวเข้า นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือส่วนใหญ่แล้วถ้าเราจะ mark ราคา warrant เนี่ยแม่ก็ควรจะต้องไปก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในเชิงของการเล่นแบบนี้ก็แปลว่ามันมีโอกาสที่การเคลื่อนไหวของบ้านปูเองอย่างน้อยสุดเนี่ยก็น่าจะดีไปจนกระทั่งอย่างน้อย warrant เข้ามานะครับ
ครับ
หรือว่า warrant เข้ามาแม่ก็ยังอาจจะดีอยู่เพียงแต่ว่าไฮไลท์อาจจะเริ่ม move ไปเป็น warrant ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอย่างน้อยสุดเนี่ยในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าก็บ้านปูก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ
ครับคุณกิจพณฮะก่อนที่จะลงรายละเอียดรายตัวหรือในในไทยถามเรื่องหนึ่งพอดีมันเป็นเรื่องใหญ่แต่ผมคิดว่าคนคุยกันน้อยคุณกิจพณตามเรื่องเอ็ดเวอร์เกนเอ็ดเวอร์แกรนกรุ๊ปที่จีนหรือเปล่าฮะ
อ่าตามครับ
เป็นยังไงมั่งในมุมมองของคุณกิจพณ
เอเวอร์แกรนด์กรุ๊ปเป็นบริษัทอสังหาที่ใหญ่มากของจีนนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
หลังจากโตขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมีรูปแบบเหมือนกับสมัยที่เราเกิดวิกฤตปี สี่สิบ ก็คือทุกคนเวลาโตจากธุรกิจหนึ่งแล้วเนี่ยพอโตเสร็จปุ๊บไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรก็จะขยายธุรกิจไปในอุตสาหกรรมต่างๆจนสุดท้ายแล้วมันมั่วไปหมดเลยนะสุดท้ายพอมั่วเนี่ยเวลามันมาเจอปัญหาบางอย่างเช่นเศรษฐกิจชะลอนะครับก็กลายเป็นว่ามันก็จะชะลอมาพร้อมๆกันแล้วเกิดกลายเป็นปัญหาว่ามันเกิดปัญหาในการขาดสภาพคล่องนะครับ
อืม
ทีนี้ปัญหาก็คือว่า Evergreen เองมีในเมื่อการทำธุรกิจพวกนี้มันต้องมีการกู้ยืมเงินก็น่าจะเยอะนะครับพอมันขาดสภาพคล่องแล้วก็เขามีหนี้สินประมาณสักสามล้านล้านบาทนะครับตรงนี้ก็ถือเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควรนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีการล้มเช่นประมาณสักสัปดาห์หน้าผมเข้าใจว่าเขาจะมีดีลของหุ้นกู้หรือว่าตราสารหนี้บางตัวที่ต้องถึงกำหนดชำระแล้วไม่น่าจะคืนได้เนี่ยนะครับก็ตลาดก็รอดูครับว่าเออหนึ่งจะมี domino effect อะไรไหมกับสองก็คือหรือว่าทางการของจีนเองจะเข้ามาควบคุมเช่นเข้ามาช่วยเหลือหรือเข้ามาดูแลมีมาตรการยังไงบ้างนะครับผมคิดว่าวันนี้ผมไม่มองในทางร้ายมากนะครับคือผมคิดว่าถ้ามันอยู่ดีๆมันเกิดปัญหาโดยที่ไม่ได้เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้เลยเนี่ยอาจจะมีช็อตที่รัฐบาลทำอะไรไม่ทันแต่ว่าในช็อตนี้ซึ่งมันเป็นข่าวที่รู้ไปหมดเนี่ยผมคิดว่าเขาก็คงเตรียมมาตรการบางอย่างไว้แล้วว่าเขาจะช่วยเหลือยังไงที่ที่ช่วยแล้วมันต้องบอกว่าก็ต้องไม่ใช่ใช้เงินอย่างไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ก็ต้องลงโทษบริษัทในระดับหนึ่งที่มันเหมาะสมด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นของของเรื่องจีนเรื่องของตัว
อืม
Evergreen เนี่ยผมคิดว่าในฝั่งของการที่จะลุกลามจนถึงเป็นวิกฤตเลยไม่น่าจะเกิดแต่ทีเนี้ยถามว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วเราคิดช็อตต่อเนื่องไปได้ก็คืออะไร
ครับ
Evergreen เนี่ยทำอสังหาซึ่งอสังหาใช้เหล็กนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าราคาเหล็กในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาลงมาเยอะมากนะ
ครับ
ก็แปลว่ามันอาจจะเป็นการสะท้อนภาพว่าเฮ้ยตลาดอสังหาในจีนเนี่ยมีปัญหานะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้มันฟื้นไม่เร็ว นะราคาเหล็กที่ลงมาเพราะเพราะ demand อย่างเงี้ยมันอาจจะฟื้นไม่เร็วนะครับซึ่งพอราคาเหล็กลงมาเยอะๆแบบนี้ก็แปลว่าก็ต้องก็ต้องมาดูด้วยว่าไอ้หุ้นเหล็กในบ้านเราตรงนี้เราต้องเริ่มมาระมัดระวังแล้วนะว่าต่อไปราคาอาจจะเริ่มลงนะถ้าราคาเหล็กลงเนี่ยโอเคมันอาจจะไม่กระทบ
ครับ
demand โดยตรงนะแต่สมมุติว่าต่อให้ demand เหล็กบ้านเราดีแต่เราเห็นราคาเหล็กในตลาดโลกเริ่มลงสิ่งที่คนสั่งสินค้าทำก็เหมือนกับคนเล่นหุ้นก็คือไม่ต้องรีบไปซื้อก็เราก็จะรอช้อนนะดังนั้นเราจะมีพันปัญหาว่าหุ้นเหล็กหลายตัวต่อให้มีคนอยากซื้อก็จะรอฮะ หรือคนสั่งสินค้าก็จะรอสั่งตอนที่มันถูกๆเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าดีไม่ดีงบจะไม่ดีเพราะทุกคนรอซื้อเหล็กตอนถูกลงนะครับดังนั้น
ครับ อ๋อ ครับ
ก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยว่าไอ้เรื่องนี้มันอาจจะดึงราคาเหล็กตลาดโลกลงซึ่งอาจจะไปดีกับปีหน้าของกลุ่มก่อรับเหมาก็ได้แต่ว่าระยะสั้นไอ้กลุ่มเหล็กต่างๆเนี่ยจะเผชิญกับการที่ทุกคนชะลอออเดอร์ก่อนครับ
ครับเอเวอร์แลนด์เนี่ยประเด็นที่ที่ผมปรึกษาคุณกิจพณหรือว่าพยายาม concern ให้ท่านนักลงทุนเนี่ยนอกจากประเด็นที่คุณกิจพณบอกแล้วเนี่ยเอเวอร์แลนด์ มีการลงทุนทั้งโดยตรงและทางอ้อมเยอะไปหมดเลยนะในเอเชียนะครับไม่ไม่ใช่ในจีนอย่างเดียวนะในเอเชียเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นโจทย์ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่อย่างที่คุณกิจพณบอกว่า
ครับ
จีนเอาอยู่ไหมถ้าเอาอยู่ก็จบนะครับแต่ผลกระทบมีเกิดขึ้นแน่ต้องต้องจับตาเรื่องนี้ดีๆในไทยก็มีนะคุณกิจพณ เอเวอร์แลนด์เนี่ยมาลงทุนเนี่ยทั้งทางตรงและทางอ้อมเป็นจำนวนเงินมหาศาลทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผย นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นโจทย์ตรงนี้ก็ก็เดี๋ยวต้องโฟกัสกันแต่ว่า
ครับ ก็ต้องดูครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้ามีต้องบอกว่าเพราะว่าลักษณะแบบนี้ สินทรัพย์อะไรที่มันใกล้เคียงสภาพคล่องก็มีโอกาสที่มันจะถูกเทขายนะครับเพื่อที่จะดึงเงินกลับไปในเรื่องการของการรวบรวมทางด้านของ liquidity ก็เป็นประเด็นที่เราต้องติดตามครับแต่ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดณขณะนี้ตลาดเองอาจจะปั่นป่วนแต่คิดว่ายังไม่ถึงขั้นที่มันจะเป็นวิกฤตครับ
ครับกลับมาหุ้นไทยวันนี้คุณกิจพณบอกแล้วว่ามันน่าจะบวกในหุ้นเปิดเมืองและในหุ้นพลังงานเอาตัวเซ็ตเลยครับเซ็ตจะเป็นยังไงนะครับวันนี้กรอบจะเป็นยังไงครับเชิญเลยครับ
ก็มองน้ำหนักของการฟื้นตัวนะครับเพราะว่าสองวันถึงสามวันที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสามที่ตลาดเริ่มมีข่าวกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวของการปรับเกณฑ์ เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ทำให้หุ้นหลายตัวอย่างเช่นพวก Delta นะครับ InTouch Macro แอล เอช เอฟ จี Bay ที่มันมี Free Float น้อยๆเนี่ยลงกันมาจะเห็นว่าการลงมาในกลุ่มนี้แต่ละตัวเนี่ยลงมาถึงแนวรับสำคัญเกือบหมดเลยนะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเฮ้ยต่อให้มันจะจิ้มลงอีกหน่อยนึงแต่ว่าแรงขายไม่น่าจะหนักแล้วนั่นก็แปลว่าไอ้ pressure ที่เกิดขึ้นจากกลุ่มพวกนี้เริ่มไม่ค่อยมีแล้วกลับกันอาจจะมีแรงซื้อกลับด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ก็ให้น้ำหนักว่าเอ่อ
อืม
pressure ที่มันมีจากหุ้นพวกนี้เริ่มหายไปนะครับ
อืม
ที่สองก็คือเอ่อเรามองว่าในกลุ่มพลังงานนะครับภาพตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นบวกกับการเก็งกำไรในหุ้นหลายๆตัวที่เกี่ยวข้องนะครับก็น่าจะดึง sentiment ขึ้นรวมทั้ง เอ่อเป็นของประเด็นเปิดเมืองนะครับก็ยังเป็น sentiment ที่ช่วยดึงให้ภาพรวมของตลาดเนี่ยมันเอื้อต่อการเก็งกำไรไม่ว่าไม่ว่าคนจะเก็งกำไรประเด็นเปิดเมืองหรือจะไปเก็งกำไรหุ้นเล็กอื่นๆก็ดีนะครับก็ในภาพตัวนี้ครับเอ่ออีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจับตาแล้วก็อาจจะต้องใช้ในการปรับกลยุทธ์ด้วยนะครับก็คือหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวกับการระบาดในรอบที่ผ่านมาอย่างเช่นกลุ่มโรงพยาบาลและกลุ่มเครื่องมือการแพทย์นะครับผมให้น้ำหนักว่าระยะสั้นกลุ่มพวกนี้จะฟื้นครับ
อืม
เพราะว่าลงมาน่าดูเลยโรงพยาบาลก็ลงมา
ครับ
ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตัวของเครื่องมือการแพทย์หลายตัวก็พักฐานลงมาพอสมควรแต่จริงๆแล้วในเชิงผลประกอบการยังดีอยู่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะพีคที่งบไตรมาสสามหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้สมมติใครติดหุ้นกลุ่มพวกนี้ไว้การขึ้นไปจะใช้เป็นจังหวะในการลดน้ำหนักก็ไม่ว่ากันนะคือหนึ่งเก็งกำไรได้หรือถ้าไม่เก่งขึ้นไปรอบนี้ก็ไปหาจังหวะในการที่จะจัดการให้มันเรียบร้อยซะจะไปลดน้ำหนักอะไรให้เหมาะสมก็ไปทำครับ
ครับอ่ะพอเราดูกรอบดูเสร็จแล้ววันนี้ เราลงทุนตัวไหนดีครับเพราะตลาดน่าจะเปิดบวกครับ
โอเคครับก็ตัวแรกเลยต้องบอกว่าก็คือทางด้านบ้านปูนะครับก็
ครับ
คงจะขอตามกระแสนิดนึงว่าในบ้านปูเนี่ยมีโอกาสที่จะแกว่งตัวขึ้นต่อไม่ได้ต่ำกว่า สิบสองบาทยี่สิบ ลงมาภาพตรงนี้น่าจะเป็นการขึ้นไปทดสอบแล้วก็หาโอกาสในการทำนิวไฮเหนือ สิบสามบาทห้าสิบ ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ตัวแรกก็คงจะเป็นบ้านปูครับ
ครับตัวแรกบ้านปูปิดเมื่อวาน สิบสองบาทเจ็ดสิบ วันนี้แนวโน้มจะขึ้นไปสักเท่าไหร่ครับ
ครับก็มองน่าจะมีโอกาสทดสอบในโซน สิบสาม บาทต้นๆถึง สิบสามบาทห้าสิบนะครับก็ตรงนี้จุดคัทลอสอยู่ที่
ครับ
สิบสาม บาท สิบสองบาทยี่สิบ ครับไม่ต่ำกว่าตรงนั้นให้น้ำหนักในการแกว่งขึ้นครับ
ครับตัวที่สองครับตัวแรกครับ
ตัวที่สอง วี พี โอ ครับ
น้ำมันพืชไทยใช่ไหมครับ
เอ่อไม่ใช่ฮะ วี พี โอ วิจิตรพันธุ์ปาล์มออยล์
อ๋อวีพี โอ วิจิตรภัณฑ์ออยล์ครับ เชิญเลยครับ
วิจิตรภัณฑ์ปาล์มออยล์จะเห็นว่าทำ new high แล้วกำลังซอยเท้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้มันน่าจะเริ่มเข้าสู่เฟสของการไล่นะครับก็แปลว่าตรงนี้ถ้าไม่ได้ต่ำกว่าหนึ่งบาทหกสิบหกลงมาใช้ตรงนั้นเป็น stop นะครับไม่ต่ำกว่าตรงนั้นลงมาภาพตรงนี้ควรจะเป็นการไล่แล้วนะครับ
อืม
ทีนี้ไล่เนี่ย ประเด็นมันคืออะไรหนึ่งก็คือผลประกอบการน่าจะฟื้นตามราคาน้ำมันปาล์มมาเลเซียที่ทำ new high สองก็คือถ้าใครตามข่าวเนี่ยสัก
ครับ
สามสี่ วันที่แล้วเนี่ยอินเดียมีข่าวว่าลด ลดภาษีน้ำมันพืชนะเพราะว่าปรากฏว่าน้ำมันพืชแพงเนี่ยตอนนี้คนอินเดียเดือดร้อนมากก็เลยทำให้เขาลดภาษีน้ำมันพืชนะครับดังนั้นการนำเข้าน้ำมันพืชจากอินเดียน่าจะดีขึ้นนะดังนั้นน่าจะหนุนราคาปาล์มกับราคาถั่วเหลืองด้วยนะครับ
อืมอืม
ก็ในเคสนี้ก็เลยน่าจะหนุนการเก็งกำไร วี พี โอ ก็พอเบรกตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเรามองในเชิงของโมเมนตัมเราควรจะ expect ได้ประมาณสักเอ่ออีกสักประมาณสี่สิบสตางค์จากตรงนี้นะครับแปลว่าเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเราเก็งกำไรในเชิงนี้ก็บาทหกสิบหกเป็น stop แล้วก็ expect จุดขายทางกำไรประมาณแถวสองบาทยี่สิบครับ
ครับตัวที่สอง วี พี โอ ตัวที่สามครับ
ตัวที่สาม ดับเบิลยู เอช เอ ครับ
ครับ เป็นยังไงครับ
ดับเบิลยู เอช เอ นะครับก็ต้องบอกว่าราคาเริ่มเปิดแล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามีประเด็นเกี่ยวเรื่องการที่รัฐสนับสนุนในเรื่องของตัวการลงทุนของต่างชาติ แล้วก็รวมทั้งวีซ่าระยะยาวซึ่งก็น่าจะหนุนในเรื่องของตัวทั้งยอดขายที่ดินแล้วก็กลุ่มอสังหาที่
อืม
มี นักลงทุนต่างชาติเข้ามาเช่าอาศัยระยะยาวนะครับก็นอกจากนั้นแล้ว ดับเบิลยู เอช เอ เป็นคนที่ปกติจะมีการขาย asset เข้ากองทุนอสังหากองทุน REIT ของเขาเนี่ยประมาณสักช่วงปลายไตรมาสสี่เพื่อ secure ในเรื่องของ cash flow เพราะฉะนั้นการจ่ายปันผลในแต่ละปีจะค่อนข้างนิ่งพอสมควรเลยนะครับก็คืออย่างน้อยใกล้เคียงเดิมหรือไม่ลดลง เพราะฉะนั้นก็ในโซนราคาปัจจุบันซึ่งเรายังไม่เสียเปรียบต้นทุนนะครับก็น่าจะได้ทั้งในเรื่องของตัว capital gain แล้วก็เงินปันผลครับก็ราคาตรงนี้เราลุ้นการขึ้นไปนะครับแนวต้านแรกก็คือโซนสามบาทสี่สิบแล้วก็แนวต้านที่สองก็คือสามบาทเจ็ดสิบครับ
ชัดเจนครับชัดเจนครับขอบพระคุณครับคุณกิจพณครับสัปดาห์นี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับจาก ยู โอ บี เคเหียนนะครับประเทศไทยทุกๆวัน พฤหัสนะครับคุณกิจพณมากำหนดกลยุทธ์ให้เรานะครับ